الرحمن الرحيم เราก็มาเล่นเรื่องความตายกันนี่ แต่ในอิสลามเรานั้น เขาสอนให้เราเตรียมตัวในการพบกับความตาย ทีนี้ ถ้าถามว่าเตรียมตัวเพราะอะไร ก็เพราะว่าทุกคนต้องตาย นี่คือสัจธรรม ใช่ไหมเนาะ ทีนี้ มันก็เลยมีคนไล่ประเภทและประเภทเตรียมกับไม่เตรียม แต่ที่พวกเรานี้มาแต่เรามานี่อันนี้แสดงว่าเรามีความรู้สึก เชื่อชีวิตหลังความตาย มันก็เลยมีผลกระตุ้นทำให้เราแข็งกรัดเอาจริง แต่ว่านี่ทั้งหมดถ้าไม่ตายนะ เนาะถ้าเราไม่ตายกันทั้งหมดหรือเราไม่ได้มีศาสนากันนะเราอยู่บันนี้ไหม ไม่ใช่เราเตือนหัวเหมือนกันให้อยู่บันนี้ไหมอยู่บันเอิญเนาะ แต่ว่าบาดูเนี่ยมากกว่านี้นั่นเลยก็แล้วแต่ว่า พอเรามามองของอิสลามเรานะก็มองว่าความตายเป็นอย่างปกติที่ทุกคนต้องพบ เพียงแต่ว่าคนคนนั้นนั้นเตรียมตัวได้ดีแค่ไหน แต่ว่าเนาะแล้วก็มีความเชื่อชีวิตหลังความตายแค่ไหนนบีบอกว่าอัดดุนยาดุนยานี้ เป็นซิจญุลมุมินีนะเป็นคุกของผู้ศรัทธา เป็นมันร่างนี่นะ ไอ้นู่ก็ไม่ได้อันนี้ก็บาป ทำไรตรงตรงเวลา มายั่งก็ตรงตรงเวลานี่เราอัลลอฮ์ลงคำสั่งว่า เดือนต่อไปสักเดือนนึงไม่ต้องมายั่งเอ้ยมาก็ว่าเนะหัวเนะควายกันได้เลยพวกเรา ฟังเลยว่ามันว่างไปนะไอ้นะ แต่ทุกคนนี่อยู่ในดุนยานี้มันอยู่ในร่างกันยิงถ้าคนที่มีอีมันมากมันจะยิงเหมือนอยู่ในร่างมากขึ้นเท่านั้น ความตายมันก็เปรียบเสมือนการได้พักกัน ได้พักจากความเดือดร้อนจากความลำบากบนโลกนี้ เนี่ยเอิ้นนะถ้าเรามีอีมันนะไม่ต้องหมาให้มีอีมันเลยกันนะมันจะรู้สึกห้าบาดใจไหมล่ะ ที่รถออกไปเช้าๆเวลาเมื่อปริมาณเนาะร้านนึงถอดไก่อยู่ แล้วข้องตังเต็มปูนหมดพายกันจนกระทั่งอึกกระทึกคึกโครม คำถามต่อมาคือมีใครซ่าไรมั่ง เห็นไหม ถ้าคนมีอีมันต้องซ่าให้ซ่าก็ได้เลย ให้รู้สึกว่ามันไม่น่าบาดใจเลย ที่คนในบ้านเรามันบวชกันกี่คน แล้วก็ ต่อคืนนี้ลองแล่นะต่อคืนนะถ้าใครไม่มายั่งที่อะไรลองแล่กัน เรามายั่งมักริบแต่ว่าที่ หรือมายั่งให้ลาก็ได้ แล้วขี้ออกไปเลยในรถขี้รถเสียนะ มีคนที่คนที่กำลังสื่อข้องมีคนที่คนที่กำลังเล่โทรทัศน์มีคนที่คนที่กำลังเก้รถอยู่นะ ที่ไม่ได้มายั่งที่ที่ไม่ได้จัดการอย่างมายั่งกี่คนได้ ถ้าเรามาอีมันนะหรือไหมเราจะไม่ตายได้ไหมใครโยบันในพิษสูงพิษสูงไม่ใช่มึงกู แต่ถ้าเรามีอีมันไม่ใช่นะ เราก็รู้สึกไม่บายใจเพราะเราเป็นหนึ่งในสังคมล่ะ ใช่ไหมเนาะไปได้ไปยืนท่าก็ได้เซเว่นก็ได้บังมาเรียบแล้วตอนที่อาซานแล้ว มีคนที่เตรียมตัวที่จะพร้อมมายั่งกี่คน คนที่ไม่พร้อมกี่คน วันศุกร์กัน เนาะสุเราแต่ละแห่งโจได้อย่างน้อย500ไปกี่คน ประมาณ100ไป ผมเป็นอย่างนี้ผมทำมาตั้งนานแล้วผมไม่อยากเพิ่งมาทำเดี๋ยวนี้เนาะศาสนา แต่ว่าเมื่อนั้นทำด้วยความบ้าของเราว่ามัน ผมไปอยู่น้ำจืดนะเนาะอายุ22 ปีอยู่ไปอยู่น้ำจืด เริ่มสอนหนังสือกับโซ่ใหญ่มา เนาะกลับมาสอนไปทันไปสอนไปเอาจริง แต่พอถึงเห็นปั๊บเห็นสภาพกัน วันศุกร์กันอย่างว่าสุเราใหญ่เป็นสุเราที่มีสมุดมาแต่เพื่อนเลย ถ้าขาย ในบ้าน น้ำจืด มาถึงตรงไหนอยู่ แต่ว่าเนาะบ้านอะไรว่าบ้านปลายหน้าแต่บด นั่นคือสมุดของสุเราใหญ่ วันศุกร์ ไม่ถึง100 คน ได้3 แถวกว่า มีอยู่วันหนึ่งกันนี่ นะมันปัญหาเกิดขึ้น ปัญหาคือ เนี่ยโดยเรื่องพวกกมุดานี่แหละ แต่นี่เขาก็ฉีหน้าว่าเราผิดแบบนั้นแบบนี้ ทีแรกจริงๆนะผมเรายังเป็นวัยรุ่นเลยก่อนอายุ22 ปี นะเนาะ ถ้าอยู่เฉยๆ ถ้าแล่ว่า คนที่เขาว่าเขาเรียนนานๆนั้น เรียนกับปะลัง20 ปีเรียนกับปะลัง15 ปี ไกลหมดเลยก็ยาวเรา ว่าจะมีใครสักคนออกมาตอบโต้พวกกมุดานี่ แต่ว่าไอ้เรานี่คือ ผมถ้าเป็นต้นไม้เนี่ยมากับปะลังนั้นแต่ปะลังคือต้นไม้นะ ผมคือลูกปลายกิ่งปลายกาเลย ลั่งเผือนเลย เรามาเริ่มเรียนแกหรือไม่บายเลยล่ะไม่บายหมากันเนาะ จากที่ซ้อนวันละที่เวลาเลือดช่วงเวลาหรอก ทำไม กระทาท่าแรกก็ไม่เคย แรงไม่เคยออกมาตอบโต้กมุดาว่าเราเฝ้ากูโบนั้นชีริก บิดาต้องลงนรก และเมื่อปะลังก็ทำมา เป็นมาทำเมาโลดไม่ได้บิดาลงนรกและบ้านเราก็ทำมาอยู่ตลอด แต่ว่าเนาะพันนั้นพันนี้สักกะล่าเรื่องที่เขาเอามาหวาอย่างไร ไอ้ลาบิดิตานมีอยู่วันนึง เดินตัดยางเขาเป็นเมียตัดยางไม่ได้เมียแกน้ำจืดเอาตัดยางกินหนู ตัดยางเชือก ยางแกนะตัดยางวันหยีดีกว่าพื้น วันนั้นวันศุกร์ธรรมดาอยู่น้ำจืดห้ามาสุรอบมาผม มันยังละห้องโดยซากชายน้ำยังเดียวกัน ใส่ปะวะ นอนก่อน สักครึ่งชั่วโมงเลยต่ออาซากก็ยกคืนอำนาจมายังแล้วกันมายัง แล้วก็ท่าได้ใจพออาซากกัน กามายังอาซากเลยกันนะ ไม่ใช่ยามะนะแต่ว่าแขกกันเลย อาซากละฮอกว่าลังอาซากไว้เร็วแต่ว่ามันนั้นเยอะไม่ใช่เยอะอะไร ไอ้ความรวนได้ไปมาบ้างไอ้เดียวมันน้อยๆมีอยู่วันนึงกันนี่ มาสุกนึงนะมีอยู่สุกนึงเรื่องนู้นก็นัดมาเลย เรื่องกบูดาเนาะแต่ไม่ใส่แรง นึงไงเจ้าว่าถ้ามีโอกาสต้องแลกเบือกที่แต่บรรลุจีห้าจองตังในการแลก พอเราก็เพิ่งเด็กเป็นเด็กปนอกคนนึงเพิ่งจะปนอกนี่เพิ่งออกจากปนอกหรอก แต่ ตอนนี้แกยังไม่ได้ดีว่าอินลัว แกคนอย่างต่างแกคนยางหมากแกเป็นเถ่าเกลูกน้องตัดตะเพนแกมาผากที่นั้นนะมาผากที่เราตัดยางกันนะ เรากำลังทำยางอยู่ แกมาดังฝากว่าวันนี้ว่าเห็นถ้าเตือนช่วยทำยางเขามาสักวันนี้เนาะ ผมจะไปอ่านคตบาจะฟังสักทีวันนึง แกโซ่ยัง ว่าอินก็ขึ้นเลยแกช่วยทำยางโยกยางตบยางข้าวจักเลือนข้าวจักดอกตากเรียบร้อย เสร็จปั๊บท่านมันยังบ่ดีไปกันนะวันนั้นผมไป สู่เราเยอะไม่เคยไปวันนั้นแหละวันไหนก็เย็บไป ตาไปถึงปั๊บก็ช่วยอะไรวะช่วยมาดาว ขึ้นมิมบาเลยวันนั้น จริงๆ อันนี้ก็พยายามทำเป็นอย่างไรแต่ว่าสิ่งที่เราเห็น หลักอย่างคือ วันทุกคนมันน้อย เนาะก็เลยมีการซ่อนและก็บอกไว้ เมื่อหลักคนนั่นแหละบอกว่า ศุกร์หน้าเราจะเล่นแบบนี้นะ เล่นแบบศุกร์หน้าเราจะเล่นแบบนี้นะ จากคนประมาณ100 คนนะ จนกระทั่งคนหล่อนสู่เรา มีอยู่คนนึงแต่ก็จำได้ใช่กระเส้นข้าวบานแกอยู่ตามทางขึ้นตะเกียว แกบอกลูกบ่าวชีวิตกูไม่เคยเห็นและคนวันศุกร์แต่มักดารานี้นะ และนี่คือเรื่องจริงไม่ใช่นิทาน สอนสุดเราอยู่ได้5 ปี เนาะสอนไม่ได้ สอนไม่ได้นะเพราะว่ามีแต่ร่ามาแต่ว่าสอนอยู่นั้น5 ปี เชื่อไหมว่าผมอ่านคอตบานะจนกระทั่งมีคนภูเก็ต ต้องแค่เรือมานะมาฟังคอตบาผมแค่ช่วงนี้ แต่ถ้าเราไปใจไหมเราก็ไปใจไหมมันก็ไม่ต่างจาก ดินเขาเรียกว่าเมื่อแต่ เขาเรียกว่ามันอาหารนะผาบอกสวยมีคนมาหมาก แต่ว่า ไม่ยังไม่ซากกะเอมดไม่ยังไม่เป็นกะตะลุยมด ถ้าบอกเราบายใจไหมเราก็ไม่บายใจกัน เห็นไหมว่าสุดท้ายเมื่อเราไปเรียกว่าสุดท้ายที่ดุนเนียนี้ เมื่อนบีว่าคือเป็นร่างของคนมุมินกันไอ้นู้ก็ไม่บายใจอันนี้ก็ไม่ตกใจ เห็นไหมเบอร์ได้ตาย เบอร์นั้นได้ผักผ่อน เห็นไหมเนาะได้ปล่อยว่างร้อนไหมเราอยู่บนโรงเรียนไหมทุกคนแบกเลย แบกทรัพย์สินทรัพย์สินที่มีอยู่แล้วยามันหายไปทรัพย์สินที่มีอยู่แล้วต้องให้มันเพิ่มขึ้น ดิ้นรน บางคนก็ต้องแบกลูกแบกหลานต้องดูแลต้องไม่สามารถว่างได้เลยกันเหนื่อยมาเหนื่อยมากนอนวัน4 ชั่วโมง นอนไปแล้วก็ยังฟันอยู่แล้วกันว่าตาชาจะทำปื้อยกขึ้นมาทำปื้ ยิงวันนี้ไหม โทรศัพท์ก็ไม่อันดับนะพวกเราโทรศัพท์พอเบอร์แปลกก็ออกไม่ได้คอลเซ็นเตอร์มาไม่รู้ โทรศัพท์ก็ไม่อันดับ ทั้งหมดนี่ยังไงนี่คือคุกนี่คือร่างนี่คือเทไม่ใจมุมินจะเอาเป็นเทอยู่ตลอดไป แต่ว่าคราวนี้สุดท้ายก็เลยต้องมีการเตรียมตัวในการที่จะไปพบโลกหน้าถึง อิสลามเราเชื่อว่ามันจะดีกว่านี้ สบายกว่านี้ถ้าเราเป็นมุมิน ใช่ไหมเนาะถ้าแรกมากกว่านี้ก็น่าจะว่าเรียกว่าไม่ได้อะไรกันนี่ เนาะก็วัลลอฮุอาลัมไม่ได้ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. แค่นั้นเลย